เพื่อคนไทยเข้าใจ เอเชีย
สวัสดีค่ะ ไต้หวันขณะนี้กำลังประสบกับปัญหาเศรษฐกิจและภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานหลายปีแล้ว ส่งผลกระทบต่อผู้มีรายได้น้อย หลายภาคส่วนก็พยายามที่จะออกมาช่วยเหลือ การก่อตั้งธนาคารอาหารก็เป็นหนึ่งในมาตรการความช่วยเหลือค่ะ ครอบครัวนี้มีสมาชิก
Children don't have desks to do their homework.
ทั้งหมด 5 คน แออัดกันอยู่ในห้องแฟลตแคบๆขนาด 23 ตาราง
This family of five lives together in a flat measuring just 23 square meters.
เมตรที่เมืองคีหลุง เด็กๆต้องทำการบ้านกันที่พื้นเพราะไม่มีโต๊ะเขียนหนังสือ
The children don't have desks to do their homework,
โซฟาก็ทั้ง เก่าและขาด เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ในห้องนี้ล้วนเป็นของเก่าใช้
and their sofa,
แล้ว
almost all of their recycling centers.
ซูทำงานเป็นภารโรงได้เงินเดือนประมาณ 20,000 บาท
Miss Xu is a janitor.
ขณะที่สามี
Each month she earns 20,000 Taiwan dollars or $600 US.
ไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง ทั้งคู่มีลูก 3 คนแต่ 2 คนพิการทางร่างกาย
Her husband works odd jobs to help support their
รายได้ของทั้งคู่รวม กันจึงไม่เพียงพอที่จะจ่าย
two children have developmental disabilities.
ค่าน้ำค่าไฟซึ่งปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง
Their
เช่นเดียวกับราคาสินค้า
salaries in Taiwan have dropped to the level they were 16 years ago,
ที่สวนทางกับอัตราเงินเดือนที่ลดต่ำลงเท่ากับ 16 ปีที่แล้ว
but inflation has continued to rise steadily.
ซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาเงินเฟ้อ ทำให้ผู้มีรายได้ต่ำของ
That makes life ever harder for low-income families.
ไต้หวันได้รับผลกระทบอย่างหนัก
The government estimates there are 300 families in Taiwan,
รัฐบาลไต้หวัน เผยตัวเลขครอบครัวที่มีราย ได้ต่ำว่ามีอยู่ประมาณ 350,000 ครอบครัว
but that doesn't include lower middle.
ไม่รวม ครอบครัวที่มีรายได้ปานกลางถึง
Many people do not officially qualify to be called impoverished or low income
ต่ำและครอบครัวที่เข้าขั้นยากจน แต่ปัญหาคือมีชาวไต้หวันอยู่ จำนวนไม่น้อย
What it means to them is that they don't receive public assistance.
ที่ไม่เข้าข่าย ยากจนหรือรายได้ต่ำเนื่องจากมี ญาติพี่น้องที่มีทรัพย์สินหรือที่ดิน
That's why food banks
แม้จะไม่สามารถขายหรือมีรายได้จากทรัพย์สินดังกล่าวก็ตามทำให้คนกลุ่มนี้ไม่สามารถลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ
In Taipei's Wenshan District, the newly opened Nanjichang Food Bank specializes in helping elderly people living on their own and others with low incomes.
และนี่ก็คือที่มาของธนาคาร อาหารไต้หวัน ซึ่งก่อตั้ง ขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ รับผลกระทบจากช่องโหว่ของกฎหมาย ไต้หวันซึ่งห้ามบุคคลที่พ่อแม่ ยังมีชีวิตอยู่
All of the products are donated.
หรือมีลูกที่โตเป็นผู้ใหญ่
Each month, people in need get 500 points.
ขอรับสวัสดิการจากรัฐบาล แม้ว่าคนเหล่านี้อาจไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแม่หรือลูกๆก็ตาม ธนาคาร อาหารหนานจีชางนับ
There are 19 such food banks in Taiwan.
เป็นธนาคารอาหารแห่งใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้
Some food banks are set up by Christian groups, individuals, or by the government.
บริการในเขตว่านหัว มีจุดมุ่งหมายเพื่อ ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานและ
The people don't go hungry,
ครอบครัวที่มีรายได้ต่ำ
but that's
ซึ่งแต่ละเดือนผู้ที่เข้าข่ายจะได้รับแต้ม
places. Some food banks give vouchers to buy food.
จำนวน 500 แต้มมูลค่าราว 500 บาท ไปซื้ออาหารที่ธนาคาร
Others deliver food to people's doors or ask the recipient to pick it up.
โดยอาหารทั้งหมด ล้วนรับบริจาคมาทั้งสิ้น
The Keelung Food Bank, for example, hands out a food package each month.
ปัจจุบันไต้หวันมีธนาคาร อาหาร 19 แห่ง มีระบบการบริหาร จัดการที่แตกต่างกันไป
It includes a bag of rice, a bag of canned food,
แต่ที่เหมือน กันคือจะ ให้ความช่วยเหลือเป็น
and sauce packs worth about 1,000.
อาหารไม่เป็นเงินสดเพราะไม่ต้องการให้ผู้รับ ความช่วยเหลือนำ
Authorities hope more people will donate food so that the food banks can continue.
ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์น้องณัชชาสอนคำที่เกี่ยวกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนประเภทใดการช่วยเหลือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญคำว่าช่วยเหลือภาษาจีนว่าอย่างไรนั้นไปถามน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบเลยค่ะ